สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหาในหน่วยที่2นะคะ ครูก็ได้สรุปนะคะ หน่วยที่2เรื่องแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับระบบสหกรณ์ไว้ให้ในนี้แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คอนเซปต์ของเขาก็คือพอมีพอกินพึ่งพาตนเองนะคะ มันก็เกิดสืบเนื่องมาจากปัญหาปัจจุบันนะคะ ที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ สุขภาพ ภัยธรรมชาตินะหรือเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน ก็ทำให้เกิดแนวคิดนะคะ ในการแก้ปัญหานี้ขึ้นมา ทีนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงก็คือนะคะทำให้คนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ รู้คุณค่านำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นในหน่วยนี้นะคะ แนวคิดสำคัญก็คือการพึ่งพาตนเองนั่นเองค่ะ แต่บางครั้งการพึ่งพาตนเองก็ไม่เพียงพอนะคะ ก็ทำให้จำเป็นต้องรวมกลุ่มกับผู้อื่นด้วย จึงเกิดแนวคิดนะคะเรื่องสหกรณ์ขึ้นมานะคะ ทีนี้แนวคิดเรื่องสหกรณ์เนี่ยมันก็เกิดจากตั้งแต่ไทยเนี่ยนะเปลี่ยนมาเป็นการค้าแบบทุนนิยมนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ถ้าหากว่าต้องการต้นทุนในการผลิตก็จะไปกู้ยืมเงิน ก็ทำให้เสียดอกเบี้ยสูงนะคะ ถูกนายทุนเอารัดเอาเปรียบนะ ก็เลยเกิดแนวคิดนะคะ การนำระบบสหกรณ์เข้ามาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยผู้ที่นำแนวคิดสหกรณ์เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกก็คือ พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะ ถือว่าเป็นพระบิดาของสหกรณ์ในประเทศไทยก็ว่าได้ สหกรณ์คืออะไรนะคะ สหกรณ์ก็คือองค์กรที่เขาสมัครใจเข้ามาร่วมมือกันทำธุรกิจร่วมกัน โดยยึดหลักประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็มุ่งช่วยเหลือตนเองนะคะ ช่วยเหลือระหว่างกันในสมาชิก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในท้องถิ่นนะคะ เมื่อเข้าร่วมแล้วนะคะ เขาก็จะมีหลักของสหกรณ์อยู่ 7 ข้อที่ต้องปฏิบัตินะคะ ก็คือ 1. สมัครใจนะ จะต้องมีความสมัครใจในการเป็นสมาชิก 2. จะต้องดำเนินนะคะธุรกิจตามหลักประชาธิปไตยนะ ก็คือมีการกำหนดนโยบาย การตัดสินใจร่วมมือกันของสมาชิกนะคะ จะคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่ไม่ได้ หลักประชาธิปไตยก็จะมี keyword อยู่ว่า 1 คน 1 เสียง หลักที่ 3 คือการมีส่วนร่วมนะคะ สมาชิกก็จะต้องกำหนดบทบาทหน้าที่ของตนนะ แล้วก็มีส่วนให้ทุนกับสหกรณ์นะคะ มีส่วนที่จะได้เงินปันผลเมื่อได้กำไร หลักที่ 4 เป็นเรื่องของความอิสระนะคะ ก็คือเขามีหลักยึดมั่นในการอุดมการณ์ประชาธิปไตยในการเอามาใช้ปกครองสหกรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นอิสระปกครองตนเองได้นะคะ มีการจัดตั้งสมาชิก มีกรรมการ มีพนักงานสหกรณ์เป็นต้น ในด้านของการให้การศึกษานะคะ ก็คือการให้ข่าวสารข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งความรู้แล้วก็ข้อมูลข่าวสารของสหกรณ์ แล้วก็จะต้องเอื้อชุมชนนะคะ เอื้อชุมชนก็คือพัฒนาสิ่งต่างๆที่ไม่ขัดกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรของชุมชนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะร่วมมือระหว่างสหกรณ์ด้วยกันเองได้ ดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยกันได้ ในหน่วยที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นการให้แนวคิดแล้วก็เพื่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและการพัฒนานะคะ จากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะ แล้วก็เป็นแนวคิดที่สืบเนื่องใช้มานะคะ จนปัจจุบัน